เหมือนสุขสุจิตันตา
เอาเนี่ยวอร์มวอร์ม วอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อนเอาสบายสบายให้กล้ามเนื้อมันชินก่อนหายไปสี่วันนี้
เราเคยสบายกับเกมนี้ด้วยเหรอ
เออนะมันต้องคิดมาก ดู
สเตฟานเปลี่ยนเสื้อ
ดูเนี่ย Yo yo my G wait where you from ไง
Under Construction ฮะ
เจมส์เจมส์
วันนี้ผมมาออกโหนกระแส
ไม่ใช่เจมแต่เป็นเมนเนมเจฟอะ
My name Jeff. How old are you? twenty-one. twenty-one.
เฮ้ยมันไม่กระตุกแล้ว
You stupid. Yay.
เป็นไปได้ยังไง
อุ้ย ผมบอกเลยวันเนี้ย
มูซา
วันเนี้ยเน็ตผมไปต่ออยู่หน้าห้องแล้วตอนเนี้ย
โอเคเอาวะ
น่าจะพอไหวอยู่
เน็ตไปอยู่หน้าห้องแต่ว่าเขายังไม่เข้ามาในห้องเลยเธอ
<laughs>
เขาบอกว่าเด็กเขาอยู่หน้าห้องอะแต่ว่าเขายังเป็น
เพื่อภาพ
figure โฮโลแกรมอยู่เลยโอ้มาแล้ว
แล้วทำไมผมจอดำวันเนี้ย
เอา
อ๋อมาละ
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
ช็อกแอนอ่ะ
สวัสดีครับผมเจมส์ วันนี้ผมจะมาพาทุกคน
เยอะเอาเชี่ยลืมไปไม่ใช่นี่หว่า
เล่นเกม The Finals
อันนี้เล่นหรือเสพ
โอ้
คนละแบบแล้วยัง
เธอเธอ เธอฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียง
เฮ้ยขึ้นมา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 
อันนี้เล่นอะไร
คุยแค่ชื่อ
ธรรมดา ควิกตุแคทตก สบายสบาย
มันจะเอาค่าสติของเธอไปทั้งหมดอะนะ รอสิ
พี่โกไม่รอเลยอ่ะพี่โก
โอ้พี่โกนู่นนู่นนู่น
let's go อ่ะ
เธอ auto ใส่มัน
ยิง เอ้าที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันสู้เหรอ
มันจะตายอ่ะ
โอ้โหมันก็เกิน
เชี่ยใจมันสู้จัด
แล้วทำไมแล้วทำไมเธอไม่โดนสักนัดเลยคืออะไรวะ
จะเหลือแค่นั้นนะ
แม่งยิงมาแต่คนเดียวเลยเฮี้ยเลยอะอะไรอะ
อ๋อเฮ้ยมารอรอรอเดี๋ยวมึงรอรอรีรอรีเดี๋ยวไปด้วยกันมาอ่ะเนี่ยไม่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 เนี่ย
What the fuck
เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกันไป
เจอคำสาปฉันกำลังทำงาน
ใจเย็นเถอะมันแค่เรื่องบังเอิญ
มันเป็นเรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
บังเอิญเกินแต่เลือดเธอไม่ลดเลยอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ว้า
ฉันบอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
คำสาม
ไอ้ กูเห็นเห็นซีโฟแปะอยู่ก็ถามซีโฟใครกดเฉยเลย
เห็นในหัวมันเป็นสีฟ้า ก็เลยเห็นมันเป็นสีฟ้าจริงๆก็เลยโดดลงไปเอาของไปโกรธเหรอ
แล้วก็ถามว่าซีโฟใครสีฟ้าเลยล่ะ
อืมเล่น
ไอ้เหี้ย
เล่นกันเองซะแล้ว
โถ่เอ้ย
ไอ้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง เตอ
เออ
จะไปเหรอจะไปเหรอ มาดิ
ใจเย็นเธอใจเย็นใจเย็น ไปหาที่หลบก่อนไปหาที่หลบก่อน
ช่วยด้วยค่ะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งห้าวเมื่อกี้เพิ่งโดน
ปาไปไหม
พี่โก้ไปแล้ว
เพิ่งโดนเพิ่งโดนทีม
เอาพี่โก้ยังไม่มาอีกเหรอ
ไม่กูดีไม่ได้ อ๋อไม่เนี่ยฟรี
เรียบร้อย พี่สเตฟานฉันเอาเธอตายแล้วเหรอเอาเกิดอะไรขึ้นทำไมหันมาทุกคนกลายเป็นกะโหลก
ไฟ มาแล้ว
ระวังนะ
ไหน อ๋อจ้ะ ยิงตีนอยู่ยิงตีน
ดัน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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเธอเธอเสียมัน
โอ้เยอะเกินไปเยอะเกินไป เธอเรา double double team เธอเรา double team
จะตายแล้ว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 พี่โก้พี่โก้มาพี่โก้
ฉันฉันฉันก็จะตายเหมือนกัน ฉันก็จะตาย ฉันก็จะตายเลือดฉันจะไม่ฮิว
มันตายมันตาย
เธอมันจะ
ฉันจะไปเอาพิโกะ
ฉันตายไม่ใช่พี่โก้
เอาเหรอ เอาเธอตายเหรอ
ฉันบอกเธอมันจะเลือดนิดหลอดนั่นอะแต่มันมีหลอดเธอนั่งหลบใส่ฉัน
ปังตายป้าไม่ใช่ผม
<laughs> ฉันหมดหลอดแล้วเลือดฉันเลือดฉันโอ้ โอ้มีคนเหยียบไฟฉันโอ้มีคนเหยียบไฟฉันตายหมดเลย
เอาเอา เอา เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่ดีๆก็ตายอะไรวะ
อยู่ตัวอยู่อยู่ตัวเอาเอาลงมาได้ไหม
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ <laughs> ในเมื่อเราไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้
ล่ามันล่ามันล่ามัน
ตาย
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
เอาฉันได้ยินเสียงลูกระเบิดแต่ว่าไม่เห็นตัวคืออะไร มันอยู่ไหนอะ
ตายคู่จ้ะ
เอา มาแล้วจ้า
เสียพอจะ
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ๆก็คือบัลลันจะตายแล้วก็นัวแล้วก็มีคนเหยียบกับดักไฟฉัน โอเค
เชื่อไม่ได้เธอ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจนเย็นไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
กลัวแล้ว ไปโกปิดอันนี้ไปซะละเธอฉันจำขึ้นเอ่อข้างบนแล้วนะ มันมีคนเหยียบไฟฉันเต็มเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาเร็ว ฉันรอรับเธออยู่
ไล่ฉันยับเลยตอนเนี้ย
มาเร็วมาเลย
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ข้างบน
เล่นเล่นสู้เลยเล่นข้างหลังให้
เฮ้ยเธอเธอเธออยู่คนเดียวนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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 
หลังเข้าแล้วเข้า
เรียบร้อย
เหมือนกัน
ห้าวไหนไม่ห้าวมาห้าว heavy
มันก็น่าเกลียดกันเธอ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 มามาส้มมา
ตู้มาแล้วตู้มาแล้ว
reload นะ reload reload กระสุนหมด
เปิดถึงที่เลย หล่นกันหล่นกัน
ได้ยินเสียงมันค่อนข้างใหญ่อ่ะ
หืม
เออ
ไม่ชมพูชมพู
วันนี้เสียงค่อนข้างใหญ่นะครับอืม
ไม่ใช่เสียงกันนะแต่ถึงเสียงเท้า
<laughs>
มาแล้วไปนู่นแล้ว
กูใครเนี่ยโอ้ยเหี้ยตายซะมึงอะ
เธอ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  เอ้ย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 ย้อย
เอาเร็วเร็วเลย
เธอขึ้นมาเธอขึ้นมา
หลบบุ๊บบุ๊บบุ๊บก่อน ตัดสายตัดสลิงตัดใจไม่ตัด
ตัดใจก็มา เธอ ซี แอล อยู่ไหนอะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ก็วางกับดักเพลิงไว้นะเต็มพื้นเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เผื่อมันกระโดดมาชาร์จเรา เอาตู้ไปแล้ว
ดูตู้ดูตู้ไว้ดูตู้ไว้ดูตู้
มาแล้วนะเฮฟวี่มา
โอเค
พี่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 ส้ม
อืมอืมยึดแล้วยึดแล้วนะ
มีคนจ้ำมีคนจ้ำข้างหลัง
เออเอาไปเท่าเอาไปเท่าเอาไปเท่า ว้า โอ้โห
เยอะเฟียว
เอาแล้วทำไมมันเปลี่ยนเป้ามาหาฉันหมดเลยเลยทีนี้ โอ้โหเปลี่ยนเป้ามาหาฉันหมดเลย
อุ้ยเฮีย
เอ้า
อุ้ยเหรอ ลัคกี้เฉย
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่โก้ยังอยู่ดีไหม
save ไว้ทุกคน save ไว้
สบายดี
ว่าไม่น่าได้นะเลย
ตู้ ทำไม่ได้ไม่เป็นไร
โอ้ส้มได้อะนี่
ยืนได้อยู่ครึ่งทางเอง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เล่นนอกไว้เล่นนอกไว้เล่นผม
ส้มยัง full team อยู่เลยอ่ะ โอ้
มันมีเจ็บหนักกันบ้างแล้วตอนนี้
ไม่มีใครตายเลยพี่โก้
อุ้ย
เจอส้มเข้า
อุ้ย
ว้า
อุ้ยโอ้โหแม่งเลยกดซีโฟไม่ทันเลยเฮีย
ว้า ว้ายัง สวยเธอ ไว้ ส้มชมพูมา เธอให้ชมพูได้ปะ ให้ชมพูได้ดีกว่า ไปยึดดิ
ได้ได้เอาชมพูให้เลยปะให้ชมพูเอาเลย
ไปยึดดิไปยึดดิ ไปยึดดิ
เพราะยังไงดูทรงเราก็ดีไม่
ยืดดิยืดดิเออ
มาพี่โก้วิ่งออกพี่โก้วิ่งออกให้ชมพูได้ไปโอเค
ไหวปะ
ไปเราไปตู้ใหม่ดีกว่า โอ้ยโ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 ยอุตส่าห์ให้แล้วยังไม่พอใจอีกเหรอ
อย่าอย่าอย่าไปฝืนไฟเดี๋ยวมันมา
อืมเดี๋ยวมันก็มาหาเราเองพี่โก้ มีโอ้โห
ตรูตรูของเรา
มีตู้ซีมีตู้ซีอ่ะตู้ซีอยู่บนดาดฟ้า แล้วก็ตู้ดีอยู่บน
เล่นตัวเล่นตัวซีดีกว่า
ที่ก่อสร้าง
ตัวดีมันมันไฟกันอยู่ข้างบนเราเล่นซีไปดีกว่า
ประเด็นคือมันจะเติมมาวิ่งมาหาเราเร็วมากอ่ะเราต้องรีบไปอ่ะ
วิ่งไปสี่
อืมวิ่งไปซีเลย
โปรด โปรดดูข้าพเจ้าไว้
มีคนยิงกูอุดไว้
ได้เลย
เร็ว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 
ดูที่เราอยู่ไหนอะ
มาละ
โอ้โหเธอสุดยอดเลย เธอสุดยอดเลย
ไอ้เหี้ยโดนไล่โดนไล่โดนไล่
มาเร็ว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 
ดึงโต้มาดิไหม
ดึงมาเหรอดึงดึงดึงมาก็ได้เธอดึงมาเข้ามามุมไหนก็ได้โอ๊ะ
ไม่ทัน
ดึงเหรอ
ไม่ทัน
เมื่อกี้ใครดึงเหลืออะไร โอ้ยพี่โกะสวัสดีค่ะ
ระวังมันเห็นหัวนะข้างบนอะ
พี่โตเราถือเดเซอร์
โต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 
เฮ้ยไปเกาะไปเกาะ
ห่วยเอ้ยโตไปหมดเลย
โอ้โอ้โห
อุ้ยเกือบตายมึงไอ้เหี้ย
แล้วแล้วไปโกะไม่โดนเลยเลย
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
โอ้แย่ละ
โดนเกือบตาย
โอ้ว่าแต่หล่นลงมาข้างล่างเลย
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ย
ว้า
ตายพวกเธอตาย
เธออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเธอปลอดภัยอยู่
ไปยังไงให้ได้อยู่นั้น
ว่าแต่หนีตายแล้วแต่ก็หล่นลงมาเลย
อยู่ข้างบนด้วยกันโดนด้วยกันเลย
เรียกไปกดเลือดไปกดเลือดไม่ลดด้วยซ้ำอ่ะ
ได้ไง ข้างบนมาข้างบนมา
เธอเธอเธอลงได้ลงมาก่อนนะ เพราะแต่ไม่มีมุมยิงนะ เชพี่โก
กำลังกำลัง
ตายหนึ่ง
สุดยอด มาแล้ว
เฮ้ยมันมันมันจะชุบ
เจ็บมากข้างหน้าบอสัน
โตโต
โอ้โหโดนทีมไหนยิงก็ไม่รู้
กูไม่ให้โต้ไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเธอตู้ อ้า เอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วาย
เอาละตู้นี้ละตู้ไฮไลท์ละ
ตู้สนุกสนานเขากำลังไปเขากำลังไป ไม่เห็น
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนถ้าไปกดโหลดมาล่างเนี่ย
โต้มันอยู่อีกฝั่ง
แล้วไปกดก็ขึ้นไปอีกด้วย แต่ตรงนี้ไปไม่ได้นะ นี่โหลดก่อนนะ โอเค
อียะ
เต็ม เธอไหวไหม
ไม่ สุดเลย ตายจะตายจะตายแล้ว
เอาหล่นมาเจอไอ้นี่พอดีเอาไวป์เลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เอ้าสวยเธอ
เอา ไอ
ตอนนี้ติด
หล่นมาเจอส้มมีเดียมบางตายพอดีเลยนี่
มันมันไม่เอาเลยมันไม่เอาเลย
เอาอีกแล้ว
อุ้ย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 ยัดแม่
ไปกดไปกดลงก่อนไปกดลงกัน
โอ้ โห โอเค
สวยเธอพุช
เออสักทีเหี้ยเนี่ย
พุชอยู่พุชอยู่พุชอยู่
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เจ็บหนึ่ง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 ข้างบนข้างบนโอ้ตาย
เออฉัน
ยิงตู้มาแล้วยิงตู้มาแล้วยิงตู้มาแล้ว
เจอไปกดไปกดตู้
มันให้ตู้แล้วว่ะ
กดช่วยกัน
แล้ว
เธอยิงกดยิงกดแล้วยิงกดแล้ว
โอ้ฮะฮะ ดีไปดีเลยนะ
ขึ้นข้างบนเลยไปกด ขึ้นมาเลยขึ้นข้างบนเลยขึ้นบนเลยขึ้นดีเลย
ดีอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยเคลนอะไรเนี่ย
โอ้
พี่โกมาเร็ว
โอ้
โอ้ยส้มมาพี่โกพี่โกไปล่างพี่โกไปดีไปบี
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอเคมัน
push B push B นะ push B
มันมันถมมันถมทุกอย่างใส่ฉันหมดแล้วตอนเนี้ย มันถมทั้ง อาร์ พีจี
เออ
ถมทั้งทุกอย่างเลย
ตายอย่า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 ตาย
งูดิ มาตัดหนีละ
โอ้
โอเคเธอฉันกำลังไปเธอฉันเต็มละ เธอเธอเธออย่าฝืนนะ โอ้ no
ปาปายิงไว้อย่างเดียว
พี่กดรีบเกิดนะ
เน้นตอดเน้นตอดเน้นตอด
อันนี้ก็ละ
จะจะถือชุบก่อนจังหวะที่มันกำลังไม่สนใจกันนี่แหละ
ระวังนะเธอ เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ย ใจเย็นเป็นลิงแล้ว
โอ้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 เธอ
ว่าไงว่าไงว่าไง
เธอ ช่วยไม่ได้
ตายหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
จะตายจะตายแล้ว
สวยเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ามีเดียมมีเดียมเหลือสองทีมชมพู
อุ้ยโลมากตรงโต้โลมากตรงโต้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 
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยบอลตันตาย พี่โก้ พี่โก้พี่โก้หลบไปนะ
เชี่ย
โอ้แย่แล้วไวป์แน่เลยอ่า
โอ้ยยัดเค
เป็นอย่างมาเป็นอย่าง
อะไรทีก็
ได้อยู่ได้อยู่
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือแม่ง
หนึ่งร้อย
ไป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 
หนึ่งร้อยเดี๋ยวไม่ไกล
ไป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 
นะใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปิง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 เคี้ยปิง
โอ้ควายเกมที่อะไร
โอ้ส้มได้แน่เลย
ปาเลย
ส้มได้
ปาเลยปาเลย ส้มได้ปะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้
เออส้มได้ว้า ไอ้
เก็บคิวแม่งเลย
โอ
That's a wrap, folks.
้
The Kingfish reeled in victory.
บูม
On behalf of all of us here at the finals, thanks for watching.
Oh shit. Here we go again.
ไอ้ที่นี่มันแต่งตัวดีเจ
อาจจะเป็นซีเจก็ได้นะ
ใจ
ไอ้ เห็นหน้าปุ๊บแม่งใช่เลยไอ้เหี้ย
<laughs>